กันดา
กังก้า
เมื่อกี้
กันดาล่วง โอ้
โอ้ยหลบ อยู่ตะกี้ที่อยู่ในจุดยิงยิงดีมากเลย
โอ้ยอะไรวะแม่ง
แต่ว่ามีคน
What?
กันดาแหกกันดาแหก ปวดชีดังแหก อ๋ออ๋อ ไปกันเถอะน้อง
แต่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 
น้องแหกก่อนนะ
เอาเบอร์
ฉันโอเคกับการเสียเลือดและช่วยเธอออกมาจากที่นี่
อะไรวะเนี่ย
แม่งยังไม่ออกมาจากห้องอีก
ไม่ยอมออก
อยู่ห้องนี้หรอกเหรอ
ยาจีนกระเด้ง
โอ้ย
กูนึกว่าแม่งออกมาแล้ว
ก็เด็กเออ
แม่งตั้งจิตมั่นอยู่ในห้องจริงๆนะ
จิตมั่น
ตั้งจิตวัดบัตรสกุลพ่อไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ติดมันคง
ยา ยาจีนนามสกุลตั้งจิตมั่น
เออจิต มัน
อะไรอะถ้ายิงอย่างนั้นก็อยากเข้านะสิ ทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
อุ้ยพามา
ถ้ายิงอย่างนั้นก็อยากเข้านะสิ
อ่า what the fuck
อ้าว
โอ้ยเห็นมันเดินน่ะ
อ้า
อีดอกเนาะ
วแหก
โอ้
ตัวอย่าง
ย
ตัวอย่างคำว่าแหก
กลับไปวาดรูปเล่น
เพื่อนด่า โอ้ยแต้มลบสิบห้า เลว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะใครอยู่ตรงนั้นระวังนะ
อุ้ย อยู่ตรงนี้โอ้ยอยากมายิงมันหน่อยโอ้ยเฮียมันเดินเข้าไปข้างใน
ตายแล้วพี่ต่อ
โอเคขอบคุณมาก มีอยู่ข้างหน้าห้องคนนึง มันรู้ว่าเออตายเออมีตายคนละ แล้วมาอีกตัวละ
เฮ้ยมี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 
บอมใครคะบาดเจ็บ
อยู่ตรงอยู่ห้อง ห้องโกโกดังชั้นล่างสุดก็ แถวไอซ์มีตัว คิดคิดว่านะ
นี่รออยู่
เดินข้างบนเหรอมันจะอ้อมเหรอ
เหมือนจะข้างบนอาจจะโดดลงมาข้างล่างก็ได้
ไม่ทันหรอก
สวย
จิมมี่ระวัง ทำไมฟอสแม่งเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยวะ
ต้องตรงนู้น
แม็กเดตฉันยังไม่ทันใช้อะไรเลยแม่งพังหมด ตายห่า
เอองี้วะ ถึงจะเรียกว่าเพื่อนของหน้าตา
เพื่อนเป็นใคร
ทำอะไรอะ ทำอะไรเนี่ย เห็นแล้วสองคนแซมกับใครไม่รู้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ขำถามว่าแม่งเอากล้องยิง
เออ บอกแปด เออ ไม่ได้ยิงอะไรเลย
ฟอสแม่งเหมือนแบบ
ไล่ติดกำแพงอย่างเดียว
อย่าออกมาจากป่า เพิ่งออกมาจากป่า
ที่ออกมาจากป่าแบบหลงป่ามานาน หลงหลงป่ามาแสนนาน สรานในหัวใจ
เที่ยงคืนแล้ว ไปก่อนเด้อนะคะดูหนังสือต่อ
เอ้ามี ไหนมีใครบอกว่าสองตาแล้วไปไงล่ะ